สวัสดีครับ พบกับโอ๋วิทยาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาพ่นยาข้าวนะครับ เพื่อนๆบอกให้รีวิวถังหน่อยว่าใช้เครื่องอะไรพ่นนะครับ ผมก็จะเป็นเครื่องควายเหล็กนะครับนี่นะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ ถังหนึ่งก็ประมาณ สี่ น้ำมันถังหนึ่งครับ เต็มเต็มถังก็ประมาณ หกถังครับหกถังพ่นยาถึงจะหมดนะครับ ถังนี้ก็ประมาณสองลิตรนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการทำงานมันจะแจ่มไหม โอเคครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โอ๋วิทยาฟาร์มเชียงรายด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูดูนะครับ